ฟังบ่
เป็นอะไร
มายังวะมาเว้าเรื่อง
มาหาตุ๊กซื้อ
พี่กองแล้ว
บ่บ่ได้ปิดแล้ว
ถามเบิ่งว่า บ่ไล่ก็อย่าบ่ใส่ก็ตามบ่ไล่ก็เบาอย่าอย่าหันหันหยุด
อืม คือบ่อยากให้ไผมาถ่ายคลิปแล้วเนาะ
เออบ่คอยบอกโดยตรง
ถ้าว่าเว้าเรื่องดินได้เรื่องหยังจะมาจบบัดเดียวโอเค
เออได้เขาไม่ได้เขาก็ยาเลยดินนี่เขาก็เบาอีก
อ่า
นั่นล่ะคอยหันว่า
เจ้าบ่เองเจ้าเลิกพอเด้อเขาถ่ายคลิปไปได้บาดนี้
เออ เออถ่ายรถ
<laughs>
อ๋อ
เอาผู้ใหญ่เพิ่นนี่
บ่พอเอ้ยบ่ต้องเว้าอย่างไรหยุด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 
บ่
อืม
บ่สัมภาษณ์จะบ่อีกบ่บ่บ่
แม่นอันนี้ก็คือแบบว่าเฮาเว้าให้เข้าใจกัน
เออแต่เจ้าไปบอกไล่ว่าสบุญมานั่นสิเป็นของกระแตคนเดียวบ่สิบ่จะเว้าสิ
เว้าดีไหนหั่นนะ
อ้าว
บ่
ก็ว่าวันนั้นแล้วมันยังมีสิทธิ์อยู่ได้
ฮาน อ่า
ใช่
คือจะเป็นตายแซ่บแท้ละมือน่ะ
ปาโธ่ฝุ่นเบิ่งแน่แล้ว
เนาะ
ฝันนั้น ทรงสิมาแต่ในเมืองได้แบบนี้เนาะ
อ่า
มันเป็นซิโน
จิกระปุ่นห่อนมาฝากลูกไผ่บ่
เออ
<laughs> หอยดีแล้วแตกมาแห้งนะเนาะ อ่าฮะ
เวลาสัมภาระเราต้มน้ำเด้อเดี๋ยวน้อย
อืม ปู่ย่าเรามาฮอดพอดี
น้ำก้อน
อ่ะสบายดีเด้อทั้งแต่พ่อเนาะโดย
สบายดี
เอกคือเมื่อยแท้แต่พอเราอ่ะขี่รถมา
ทางเนี่ย
ซื้อหน่อไม้มาแกงบ่
ว่าซั่นแหละ
เออ ให้ลูกไผ่บ่โชว์สีมือ ไอ้ย่า
บอกเลยบ่นี่แม่ บ่ตายแล้ว
อืม เราจังเฮ็ด
เดี๋ยวมันยังเขาเป็นสัมภาษณ์แล้วก็ต้องมาพายแกน
อืมเฮ็ดรถเฮ็ดเฮ็ดอันน่ะปอกเนี่ยกับปอกรถ มีหยังดอก
โอ้ยมีอย่างไร
อาสิกลับแล้วเห็นคุณเจ้ามา ให้เพิ่นว่าเผาเฮือนให้ติ
เป็นยังไง
ฮะ
เป็นยังไงพ่อจะฟังบ่
เป็นอะไร
มายังวะมาเว้าเรื่อง
มาหาตุ๊กซื้อ <laughs> บ่ได้มีมีกินนั่นได้ขึ้น
อันน่ะพี่กองแล้ว
บ่บ่ได้ปิดแล้ว
ถามเบิ่งว่าเคยได้ยินเจ้าว่าว่าอีแต่จะเอานั่นมาเสียบ่
บ่มันได้หาสีน่ะเนาะ
ที่นะนะเขาเจ้าที่อยู่พอจะคอยว่าเริ่มต้น วันชื่อนี้เนาะคือว่าพวกตำรวจเขาลงมา
อืม
มาหมดบ่มาแต่กันคอยดอกมาหมดบ้านหมดทั่วประเทศ
มาเพิ่นมาแบบใดนะ
มาแล้วมาว่าเรื่อง อีตุก เนาะ
อืม
เรื่องเรื่องของอะไรแนวแล้วพ่อเพื่อนของเขาเลยว่าเรื่องอีตุกนี่แหละ คอยเกมแลนแล้วเดี๋ยวนี้เอาเอามาลด คอยเกมแลนให้มันแล้ว
คือเรียนอันเอกสารให้ตุกนี้
เออ เออถ้าว่าถ้าว่าจะพูดว่าอีแต่นี่มาเมื่อใดแหละเอาฮีตเอาของมาเมื่อใด แสดงว่าเขาก็บ่ยาได้บอกกันยังไงได้
คือเฮามาเมื่อนั้นหัน
ฮีตฮีตมันมันฮีตบ่คือฮีต เนาะบ้านนั้นก็มีฮีต
ก็แม่นฮีนั่นแต่ว่าเมื่อเฮามาน่ะเฮาถามสมมุติชื่อบ่แม่นว่าเฮาสิมาเสียให้กะแต่
เออ เออโอ้
ผู้ใหญ่เพิ่นอยากรู้ว่าถ้ากระแตสิมาหาน้องนั่นต้องเฮ็ดแบบไร บ่แม่นว่าเออเฮาสิเสียให้เจ้าเด้อหมูตัวเด้อเงิน
อืม
บ่ทันเว้าเนาะเรื่องนี้เนาะ
ห้าแสนเฮาบ่ได้เว้าแบบนี้
โดยแบบว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้ถาม
อ่า เฮามาถาม อืมผู้ใหญ่เพิ่นมาถาม
ว่าฮีตของอันเสียซำใดซำใดหั้นนะ
แม่นเพื่อเพิ่นช่วยได้
อ๋อมาทำแม่นั่น
แม่นแม่น
เพิ่นว่า
เออ
ถ้าบ่เกินความสามารถแต่ว่าตอนนี้ผู้ใหญ่เพิ่นให้ท้าถามตอนมื้อนั้นนี่ซื้อเพิ่นก็บ่ได้ว่าจังได
เออ
บ่แม่นว่าสบุญสิเสีย ให้เนาะเงินห้าแสนหมูตัวหนึงบ่
แม่น
เออ
แม่นบัดนั้นนะ
เออบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นพอเพิ่นให้มันมาถาม
คือผู้ใหญ่เพิ่นอยากรู้
แบบว่าเพิ่นจะคู่เนาะบาง
แม
โดย
เทื่อเพิ่นมีเพิ่นซั่นว่าโอ้จังซั่นสิ
น
แม่น
สวยเนาะ
แม่น
เพิ่นให้มาถามว่าถ้ากระแตมาเยี่ยมน้องนี่ มาเยี่ยมได้บ่แต่พอว่าเยี่ยมบ่ได้มาบ่ได้เหยียบบ้านนี่บ่ได้แต่ต้องเฮ็ดแบบไรแต่เขาก็ถามเจ้าเจ้าก็ได้แนะนำว่ากระแตต้องเสียหมูหรือเสียเงิน
เว้ากันง่ายๆว่าหลังจากเจ้าเมื่อแล้วพวกเราก็มาเคลียร์กับนายบ้านเนาะ
เนาะ อืม
เดี๋ยวนี้นายบ้านว่าบ่อยากให้มา
อืมก็นั่นได้จังว่าอยากถาม
มาเฮ็ดเออมาเฮ็ดหยังมาแล้วสมมุติว่าเว้าความบ่ดีเนาะคือคือพ่อนี่แม่นอยู่มันแก่โตมันสิฮู้ผิดฮู้ถูกเนาะ
อืม
ถ้าผู้คิดบ่ดีอย่างเทื่อก็เมียบ่ไรซะเมียบ่ไรคนแบบนั้น ก็คือคอยเว้าสู่จะฟังนั่นแหละ
โอ้มัน
มาแล้วเออถ้ามีปัญหามามันไผรับผิดชอบ เอฟซี
มัน
บ่หรือว่าไผยกหาแล้วบ่เนาะ
โอ้บ่มีไผเนาะอันนั้นว่าก็เว้าบ่ได้เนาะไผสิรับผิดชอบ
อืม เออแล้วแล้วแล้ว
แม่น
แต่เฮาก็บ่ฮู้เนาะอืม
แล้วแล้วแล้วเว้าใหม่ แล้วบ่อยากให้มาจะถ้าว่าถ้าว่าอยากพบน้องแพงน้อง เป็นพวกพยายามน้องแล้วเอามาอยู่ตรงแงวซะอีตุก แล้วว่ากันแบบนั้น
อืม ก็คือว่าง่ายถ้า
อืม
อ๋อ
เสียหมูกับเงินก็บ่ว่าบ่ได้คือเก่า
คำคำเพิ่นเว้าแม่นน่ะ
เออ
อันนั้นมันมันเว้าเรื่องฮีตเนาะสบุญเนาะแต่ว่าเรื่องมานี่มันมีปัญหาที่หน่อยว่า
แม่น
อืม แต่
อีนั่นก็ว่ากันยังไงว่าคนบ่เต็มมึงมายังอย่างซี่นะมีปัญหาเกิดขึ้นมาโอ้ย คอยยุ่งอยู่ยังว่าเออ
อันนั้นก็ขึ้นกับเขาเจ้า
มัน
ทางที่ดีแล้วบ่
เฮาสิเว้า
คำคำคำว่าทางที่นั่นก็คือว่านะสิห้ามน้องกระแตมาอดีก็บ่ได้
ให้มาซะดีกว่า คันว่าสิ
แม่นเพราะว่าน้องยังมีสิทธิ์อยู่เด้
เพราะว่าแม่นน้องยังขึ้นซิดน้ำอยู่หั่นอยู่
คันว่าคิดฮอดคิดถึงอยู่แล้วให้เอาอีนี่เมื่อเมื่ออยู่พุ่นซะเพราะว่าพวกเฮาก็บ่ได้แต่งมาเฮือนเนาะ แต่งเมื่ออยู่พุ่นชีวิตกันไปอยู่ขึ้นอยู่พุ่นเอาเมื่ออยู่พุ่นซะมันใหญ่ ถ้า เอฟ ซีเคยเห็นน่ะนะ
อื ม
มันอยู่นี่มันยุ่งยากสุข่อยนี่เดี๋ยวนี้เขาก็มาไล่ให้เฮ็ดนางอันนี้อยู่ได้กินอะไรบ่ค่อยแลนนะเดี๋ยวนี้
อืม
ไปไปเอาให้แม่มึงเอามาไปเอกสารไป
อืม
ให้สบุญเบิ่งคักๆมึงดู
เนาะ
มันแล่นมันตำรวจก็จี้จ้อกันอยู่อุทึกก็บ่แม่นบ่แม่นแต่พวกข่อยได ถ้าไผมาเนาะ ไผมาบ่ว่าบ่มีหัวตีนไปนอนบ่มีบ่อนจุดยืนจังซั่นแหละเออบ้านนั้นก็เฮ็ดคือกันหมดบ่แม่นแต่เฮือนข่อย
เฮ็ดคือกัน อ๋อ
ว่ากันยังไงซะ
อืม
แต่ว่าบ้านเฮาก็บ่ได้เคร่งครัดปานนั้นบ้านเฮาสมมุติว่าลูกชายเขาเอาเมียมาอยู่บ้านนี่ก็บ่ได้เป็นแบบนั้นนะ
เออ เออ บ่ บ่สบุญ่
บ
ยังยังบ่บ่ฮอดถ้าฮอดจะแบบนั้นคือกันเจ้าจะเป็นเคยสู่ก็อย่าไฟมาเฮือนก็ตามยกตัวอย่างให้ดิบ่บ่อยากคนมา มามาอยู่ซื่อๆเนาะ
แต่จังว่าแต่บ้านเฮายังบ่มีตัวนะ
แบบบ่มีหัวตีนไปนอนเออเอาผัวควายเมียควายสมมุติว่าซั่นซะเขางับจะอีกอยู่นี่นี่
อืม
ตำรวจว่าหมดมื้อเห็นบ่ สองสาม มื้อจนบ่ได้ไปเฮ็ดงานขาดงานนี่หมดบ้านนี่ไปหมด
อืม
ไปร่วมมันเพิ่นน่ะบ่
เออแต่ว่าถ้าคำก็คือกันอยู่ซั่นทั่วเมืองไชยบุรี
นั่นแหละ
ฉันเรามาเว้าถึงข่อย
อ้าวในเฮาได้พ่อกับเจ้าแล้วหลังจากที่เฮามาหามานั่นแหละเจ้าไปเว้าสู่ไล่ฟังแบบไรสันได้จึงโทรไปขึ้นอารมณ์กับเฮา
อืม
ข่อยบ่ยักอันนี้ถามแม่มันพุ่นข่อยบ่ได้เว้าถามแม่มันละเอียด
แต่ว่าพ่อกับแม่นี่ไปเว้ากับลูกว่าเฮามาเว้าแบบไรแบบไรเฮาจะพูด แต่ว่าเฮากับมามื้อนี้บ่ได้ว่าเขามาหาเจ้าตั้งใจมาหาเจ้า
อืม
อืม
พอดีเฮาโทรหาตุ๊กแหละตุ๊กว่าอยู่นี้เฮาก็ได้แวะมาดิดน้ำน้อง
ข่อยก็
แต่บ่ได้ว่าขึ้นมามาหามาหยังชุมเจ้าหรอก
ยักแม่มันแต่ว่าข่อยก็บ่ทันเว้า เบิ่งมาพี่
มาหาเรื่องหยังดอก
เด้อหน้าตาเด้อ
อืม
มันยากเลยนี่โอ้สอนี่ข่อยแล่นให้แล้วนี่ ครับ
เออให้ได้ซะ
เออเอาไว้เอาไว้ให้ได้แล่นก็
เออ
ฮู้ว่าแล่นแล้วก็พอแล้วแหละเฮาบ่บ่ได้เกี่ยวกับเฮาดอกแล่นบ่แล่นนี่ก็
เออ หมายความว่าบ่ได้เรื่องเงินเรื่องคำพวกนี้ดอก
แม่น
เฮาสิเว้าซี่นั่นแหละเฮาก็ได้
หมายความว่าลูกไผ่ก็คือกับลูกข่อยเนาะถ้าว่าวุ่นวาย
เออก็นั่นแหละ
แม่น
มาบ่แม่น
อ่า
เออ
วุ่นผู้นั้นผู้นี้บ่แม่นวุ่น เอฟ ซีแม่นวุ่นผู้นั้นก็มาหาท่านได้ชมลูกไผ่เจ้า
เออ
เฮ็ดได้สะลูกไผ่เจ้าเนาะ
เอออยู่ได้กินได้พวกเจ้าสิป้าให้เป็นแบบนี้บ่
มันก็แน่นอนมันก็ต้องขึ้นชิดกับอัน
ก็อยู่อีกเออ
พ่อแม่อยู่แล้ว
ผู้
สั้นจะว่าจะเอื้ออิงใส่พอมันก็จักอยู่ใส่อยู่ยามีพอแต่บ่มีพอ
เออ
เนาะว่ายังไงซะลูก
เออ
โอ้ยคนยังโยนชุนให้
ว่าถามว่าค่าคอกับค่าคอปู่กับย่าได้พอทางเขาเจ้ามาอยู่กับเจ้าเด้
อ้าว ก็
บ่มาอยู่ก็ยาแต่ว่าอยู่อยู่ครอบครัวเขา
ก็จำว่าเป็น ลูกเป็นเต้าเฮาแหละ
แต่ดีแท้เขายังให้โอนผู้กินข้าวหัวมันนี่
แม่น
ไผหักกระดองมันสิบห้าล้านงวดตัวหนึ่ง
อืมเอาตัวนั้นเฮาบ่ฮู้ตัวนั้นจะ
เออเขาจะโอนให้ตัวนั้นได้เดี๋ยวนี้
บ่พาเว้าไปหลายตัวนั้นน่ะ
เออเขาจะทิ้งให้ผู้นั้น
เออ
เออมีแต่ว่าเฮา
ได้ เขาคืออีต้นมันเรื่องอีมืออยู่นี่
เฮาบ่ได้มาเว้าเฮาบ่ได้มาเว้าเรื่องตัวนั้นเฮาบ่เฮา
เออ
แม่น
บ่ฮู้บ่เห็นดอก
บางคนก็ว่าโอ้ย เอฟ ซี
เออ
เคยเป็นไปหา เอฟ ซี เนาะปูยานี่เก่งมันบ่แม่นเก่งว่าว่าอย่าให้ลูกอยู่นับอยู่ดีบ่ให้ลักมกยกห่อมันเป็นโทษเป็นหนี้ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาเงินหาคำ
เออ
บางคนบ่เข้าใจเพราะว่าให้เป็นไปแล้วบ่อยู่พุ่นปูคือเก่งแต่ยาคือเก่งแต่โอ้ยก็ก็ยอม
นี่เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
เออแต่ว่า
แม่น
ความคิดของคนคือว่าแหละ มันบ่ไอ้ก็มีทั้งลบมีทั้งบ่ลบเนาะ
เออ ว่า
ก็คือว่าแหละเฮาสิได้ คิดเองเออเองมันก็เป็นไปบ่ได้แต่ว่าเฮาถือไปมันก็บ่แม่นเนาะ
เห็นบ่คิดมาวานซืนเขาก็ยังเว้าสู่ฟังอยู่เรื่องนี้มันยาก
เออถามว่านั่นแต่ว่าเฮาอยากให้เจ้าฮู้ว่าเฮามาในมื้อนี้บ่แม่นว่าเออเจ้าถามว่าเออมาจังใดเป็นแบบใด
และ
อืมมาหยังนี่ติ
สิถามมาหยังว่า
และ
บ่
เออ
และแบบแบบนี้ซะ
บ่บ่บ่คิดว่ามาถามไทยกัน
เนาะ แบบแบบแบบนี้
แม่น
<laughs> เนาะ
พอเราว่าแบบนี้ซะเรื่องเฮือนเรื่องซานนี่เขาก็เสนอเจ้าว่าอยากให้มันจบกันเนาะคือเจ้าว่าว่า
เออ
จบนี่เฮารอถามผู้ใหญ่เพิ่นเพราะว่ามันขึ้นกับผู้ใหญ่
เออ คือคือว่าเรื่องนี้พันหูว่าอีแต่ก็มีสิทธิ์
แม่น
ใครว่ามีสิทธิ์แล้วเขาก็ไปผ่านหมดเนาะพวกเขตพวกเลขาอย่าง
แต่เพิ่นว่าจังได๋ซะ
เนาะ แล้วคอยเราว่าว่าเดี๋ยวนี้แล้วว่าถ้าว่ามือได้สิเว้ากันอีหลีให้เอาอีแต่มา ได้ก็เอาเฮือนหลังนี้บ่ได้คอยก็สิโยนให้อีแต่เลยแล้วคอยจะเอาบักไรมาอยู่เพราะว่าก่อนที่ได้ขึ้นมาอยู่พี่ก็ย้อนบ่เที่ยงเนาะ
อืม
ตะกี้มันก็ลงมาอยู่ในเมียมันได้ จูดเตาพุ่นขึ้นขึ้นบ่เที่ยงลงไปน้ำพระพุ่นแหละไปพาไปไหนแม่บ่ทุก
โดย
พาไปก็ไปหานี่ก็เลยว่าไรเอ้ยมันแพ้เปรียบน้องไหน นะบ่เตียงกันบอกเดี๋ยวนี้ให้น้องขึ้นอยู่พุ่นสา
อืมตัวนี้เฮาก็บ่ฮู้ตัวนี้
อย่าไปเป็นจังซี่เลยบักไรจะได้
แม่น
อ่า
ขึ้นไปเรื่องมันนานมาบัดนี้บัดนี้ว่าอีแท้แต่จังซั่นจังซี่เลย เขาก็เลยโซเลกันเว้ากับนายบ้านเพิ่นว่า
บ่คือคือว่าเตียงกับความหมายแล้วให้บ่ไล่ขึ้นมาอยู่นี่ก็คือว่าให้มาอยู่หั่นนี่บ่ทันว่าเป็นสิทธิ์เราผู้เดียว
แม่นก็จะขึ้นมาอยู่ป้าเสื้อป้าซานเฮ็ดหยังก็มา
เออ แม่ นก็
เออ
นั่น
แบบซั้น
ไปนั่นดอกอันบ่เตียงเว้า
แหละ
เออ
นะบัดนี้
คือ
เรือน
ล่ะ
คือหมายแล้วก็สิแบบนั้นแหละ
ซานหลังใหญ่เตคือป้าทีม
แต่ถ้าว่านี่นี่บ่บ่เตียงเว้าเด้อค่อยก็ได้ยิน ถ้าว่ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะเป็นญาติทั้งอันอีแต่ว่าจังซั่นเนาะจะแม่นน่ะบ่าวสาวชิดพ่อแม่ก็ตาม
เออ
อยากมาที่ต้องถึงเฮือนหลังนี้ แต่มันเด็ดขาดโลดให้โทรหาอ้ายโลดแม่นบ่ซับมันบ่เตียงเว้าเด้อเรื่องมันน่ะนะ
เออ
ตัวนี้เฮาก็บ่ฮู้ตัวนี้
เลยตัดสินใจขึ้นไป
เอาอันนี้ว่ามันบ่ได้แม่น
มาที่บ่ว่า
มันบ่ได้แม่นอะหน้าอาวมีหยังพี่น้องทั้งน้องแต่คือผู้ใหญ่ที่เพิ่นสร้างให้ที่เพิ่นน่ะ
แม่ ให้เอามา
อืม
เออที่เพิ่นให้มานี่คือจะ
ให้มาถามซื้อบ่แม่นว่า
เออ
แม่นเพิ่นให้มา
เด็ดขาดเนาะ
คันว่าอยากให้อีแต่นั่นมีสิทธิ์มีเกี่ยวมีของยังเป็นห่วงพยานจุเขาก็บ่มักเรื่องเนาะบ่มักยุ่งเนี่ย
ถาม
อืม
จังซี่เมื่อใดก็ครอบครัวต้องมีความสงบถ้าว่าพ่อมอบให้อีแต่เขาก็ยังมอบให้เลยนะเขาก็บ่เอาหยังจักอย่าง มันเป็นแบบนั้นนะข่อยจะบอกกับนายบ้านลงกับเลขาเพิ่น
เฮาก็สี่พันพงว่าเป็นของกระแตเบิดเลยเฮาก็ยังบ่กล้าเว้า
เออ
บ่ให้ตัวนั้นเพิ่นก็บ่ได้เว้า
เออเฮาตัดสินใจแทน
เดี๋ยวนี้อีแต่
แบบซั่นอยู่
บ่ได้
มันเจ้า
แล้ว
ผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ใจดำปานนั้นนะพ่อ
แห่ง จะฮู้บ่ว่าอีแต่จ้าเตะปากข่อยวานวานซืนนี่
เออเฮาก็บ่ฮู้ตัวนะ
แน่
เออเพิ่นสิฮู้
เออจำเจ้าบ่
ข่อยยังมาอยู่
เนาะ
เว้าสู่ฟังเออ
เดี๋ยวนี้
เฮาก็นอนอยู่เฮือนเนาะผู้
เจ้าบ่เว้าสู่ฟังเออเฮาก็อยู่เฮือนเฮาพู้
เอออะไรจังวะ
มันเว้าที่ได้เว้าพอ
มันบ่ควร
แม่นดีบ่ตุก
อ่าเขาอยู่เฮือนข่อยไปไหนข่อยบอกอีตุกดี
มันว่าว่าพ่อปากหมาแม่นบอก
แน
น่ะ
อื่
เห็นบ่
มแต่แต่นั่นโทรหาโตบ่ แต่แต่เว้าเอิ้มโตบ่
ไล่ที่โทร
เอาไล่โทรหานะมันได้หยังมีเมียได้
เออ
เอามีก็โทรหาเรื่องนี้แหละยังไงมันมามืออะไรจังมามันเว้าน่ะ
อืม โอ
มันก็บอกดีอยากให้มัน
้
มันบ่ได้ว่าอยากเอาเมียมันบ่หวังอยากเอา
มาว่ามื้อใดมาให้มันจบกันซะ
โอ้
อีแต่อีกได้มันเอาแล้ว
บ่แล้วเนาะของแนวอันทางนี้ก็ไปไปจิ้งไปจ้อก็น้องโพสต์น้องก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ก็แล้วก็มีแบบว่าม
เพราะว่าอันนี้หันเด้อีเฮามานั่นบ่นี่นั่นบ่แม่นว่ามาเว้าเรื่องดินเรื่องรอนเพราะว่าเฮาคือบอกน้องตุ๊กแล้วไปแล้วเมื่อกี้นี่ว่า
อืม
ขึ้นกับผู้ใหญ่เพิ่น ผู้ใหญ่เพิ่นว่าเออน่ะเฮือนหลังนี้ชีไผชีอยู่กะขึ้นกับเพิ่นเพราะ เอฟ ซี ก็ถามมาคือกันว่าเออคือบ่จบจักเทื่อเฮาก็ ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
แม่น
เฮาเป็นสะพานบุญบ่แม่นว่าเออเฮาสิมา
เดี๋ยวนี้เฮือนหลังนี้มันฮอดเมืองพุ่นแล้วเขาก็ไปผ่านหมดเมืองนี่
อืม
อันนี้ผ่านหรือบ่ผ่านเฮาก็บ่จัก
นะแล้วเราบ่อยากให้มันยุ่งยาก
เนาะ
นี่พอให้ไปแล้วก็ให้ไปสักคนก็บ่อยากให้จะได้ว่าลูกชมลูกชมเฮือนเจ้านี่ไรครอบครัวเจ้านี่โอ้ยเฮาก็มุนมัดเนาะ แล้วเขาก็เลยว่าเขาบ่ไร
อันนี้นะ
ซีคือกันเฮาก็ว่าถึกไผเนาะ
ว่าถ้าว่าพอได้ถ้าว่าอีแต่ไปบ่ผิด ก็บอกให้อีแต่เลยเขาก็บ่เอาหยังจักอย่างก็ให้บักไรลงมาอยู่เฮือนเมียมัน
บ่นี่เฮาก็ว่าก่อนบ่บ่ได้อีก
เออ สมมุติว่าซั่นนะบ่าวทองมีคอยเว้า
เฮาเฮาบ่ได้บอกว่ามอบให้น้องกระแตเบิดนะ
คอยก็บ่อยากให้มันยุ่งโอ้สอสอ
แม่น
แบบละทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็สมมุติว่าน้อง
ได้ชุมเจ้าไปเว้าน้องไล่แบบซี่จักไล่โทรขึ้นเสียงให้เฮานะ
อืม แบบนี้แล้ว
เขาก็บอกนั่นเขา
แม่นบ่
เฮา
เออระดมมือ
ว่า
เฮาบ่อยากไปเว้าซื่อๆน้องไล่โทรไปแบบ
ถ้ามันยากหลายเบาเด้อลูกเด้อเรื่องนี้เบา
ใช้อารมณ์ใส่ซุมเฮามื้อน่ะแต่ว่าเฮาก็บ่อยากเว้า
เออ
ชุมเจ้าก็เป็นผู้ใหญ่แต่บนหน้าชีเว้าแบบนั้นเฮาก็บ่ได้เว้า
เออ แล้วก็วางโทรศัพท์หนีปะเฮาเลยก็แบบเฮามันยังบ่ทันได้เว้าหยังซ้ำหั้นนะ
เฮาบ่ได้เว้าว่าเฮาสิมอบให้กระแตคนเดียว
แม่นเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าบางไรนี่มันอยู่หัวใจมันอยู่นี่
เออ
เออยุ่งเก่า
เมียมันนี่คิดว่าได้เจ้าพาข่อยลงมาอยู่เฮือนเพราะว่าข่อยบ่ได้มีมาอยู่บ่มีสิทธิ์มีหยังเจ้าน่ะ
เออมันก็ต้องเชิงเมียมันไอ้น้องก็ยุ่มจะคอยบาดนี่โอ้มัน
นี่ เมียมันเว้ามันนี่มันละปั้นบางไรห่ะ
บ่ใน เออเมีย
มันก็เลยโมโห
เออเออ
เข้าใจบอก
คือมานั่งพลิกว่าเนาะ
เป็นทางเทิง
อ่ะ
เอาบ่ได้นี่
วุ่นวายตะกี้
เนาะ
เฮาจะยุดเลย
ฮะ
เอาคุยกันไปแล้วก็ไอ้บ่เข้าใจกัน
ว่าเรื่องว่า จะให้ยาแหละ มันยากเออ
ก็นั่นแล้วนี่คือ
มันยากบ่ต้องมีเลยยากสองผู้อยู่
ฉอเลย
เนาะพอจะ
มันทั้ง
อืม
ยุดซะ
ยากเบิดนั่นแหละ
นับแต่ตระกูลเฮานี่แหละบ่ไล่ก็อย่าบ่ใส่ก็ตามบ่ได้ก็เบาอย่าอย่าหันหยุด
อืม คือบ่อยากให้ไผมาถ่ายคลิปแล้วเนาะ
เออบ่คอยบอกโดยตรง
ถ้าว่าเว้าเรื่องดินได้เรื่องอย่างจะมาจบบัดเดียวโอเค
เออได้เขาไม่ได้เขาก็ยาเลยดินนี่เขาก็เบาอีก
อ่า
นั่นล่ะคอยให้บอกนั่นน่ะ
จะเว้าเองเจ้าเลิกพอเด้อเขาถ่ายคลิปมาได้บาดนี้
เออ เออทายรถ
<laughs>
อ๋อ
เอาผู้ใหญ่เพิ่นนี่
พอพอไอ้ไม่ต้องเว่าอย่างไรหยุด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 
บ่
อืม
บ่สัมภาษณ์กับพ่ออีบ่บ่บ่
แม่นอันนี้ก็คือแบบว่าเฮาเว้าให้เข้าใจกัน
เออเขาบอกเข้าใจคือชุม
เข้าใจบ่เข้าใจก็อย่าฮ้อนมือจังเว้า
จุ
มัน
อืม
ฮอด
มเจ้า
บ่เข้าใจได้
มือซะ
รถบ่เว้ารถบ่ได้ฟังหยังเลยเนาะ
เว้านี่น่ะ
มันซอเฮาโอ้ยตายตายเฮาเฮาผู้อยู่นี่
ป้าป้าใช่ป้าเว้าลายแล้วบอนเข้าใจกันมันเรื่องที่บอกเข้าใจ
เอาบ่เตียงมายังมาให้มันมันแล้วซะคอยเว้าจบเจือได้บ่ได้ว่าให้มันเครียดใดมันซอสิตกเป็นพูดไผก็ยามันคนทุกคนบ่ได้เสียดายหยังหมด
มันยากมันลำบากผู้
อืม
เออ
เขาอยู่มัน
จักลำบากแบบไรคือบ่
บ้านเขาบ่ได้ยิน
ยาก
ได้มีไผมา
บ่แม่มันบ่
แล้ว
บ่ทวารเฮาพังแต่ไทบ้านเบ้านี่ชุมเจ้าไปนั่งใส่ก็เว้าไปนั่งอยู่นั่นก็เว้าห้านใดก็เว้าได้
แม่นที่ว่าเฮา มันสิเป็น
ถ้าเฮาบ่เว้าไผสิฮู้ในบ้านในเมืองเฮา
นั่น เออ
อ้าวก็เว้าอันนี้แล้วบอกให้เขาพังแล้วก็สิบ่มี
อันนี้เฮาคือแบบว่าเฮาไอ้
เออว่าว่าได้ไปว่าอยู่ในบ้านทางว่าอีหลี
สิทธิ์เนาะ ก็เพิ่นมาก็เว้าให้พัง
อืม บ่ว่าในว่าได้เว้าในบ้านในบ้านน่ะมีสิทธิ์แต่ว่าเจ้าไปนั่งใส่ไผก็เว้าเรื่องนู้นเรื่องนี้
โอ้ยเจ้าจะไปฟังพนักบ้านจะเอามาแม่ผู้ใดคอยเว้า
อืม
ผู้ใดเว้าเอามา
อืม
เอามา
อ่ะกะยะอืม
คอยว่าเจ้าแน่แท้เจ้าไปฟังยัง คู่มือนี่มันศัตรูเนาะมันหลายคู่มือนี่คอยเว้าโลด
เว้าทองมียังเคยเว้าว่าอย่าพังคนนั้นคนนี้มาหา
เออ เอามาแล้วเจ้าของไม่ได้ไปเอาเรื่องไปเลย
กะนั่นแหละ
เออก็นั่น
เออ
ยิ่งปากกันนะเฮาชุม
แหละที่เฮาบอกนี่
เออแต่คนเว้าเฮาเฮาก็
เจ้าเว้าได้เพิ่นจัง
เออ
สร้าง
ภูมิไฟว่า
ที่ว่าคนอื่นมาน่ะบ่ต้องฟัง
อืม
อืม
เพิ่นบ่อยู่
บ่แตกต่างกับเจ้าโดยสบุญเนาะ อันนี้คอยบอกความจริงได้อันนี้ว่าเพิ่นว่า
อ่า
คนเว้าเนาะก็คือกับเจ้าเว้านี่แหละว่าคนนั้นเว้าคนนี้เว้าพวกเจ้าก็คือกันยกตัวอย่างว่าคนนั้นมาสบุญมานั่นน่ะ
อ่า อืม
ก็มีคือกันแต่ว่า
เขาก็ได้ยิน
อืม
มันลีบ่วีด
คือกันเขาก็เว้า
เอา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 เว้าว่าสบุญมาสบุญเว้าแบบไรอ่ะวันนี้
เอาว่าไปได้เขาก็บอกว่าเจ้าจะบอกว่า
สมมติว่าน้องเตยัง
เออ
บ่แม่นบ่แม่นบ่มีตัวนี้
มีสิทธิ์ สมมติว่าน้องเตยังมีสิทธิ์เขาก็เบิ่งอยู่คลิปเจ้าหัน
เฮาบ่เคยใช้ให้ไผ อ่า
ไผบ่เห็นบัดบัดประเทศนี่
แม่นเห็น
แม่น
ฮ่า
มี
เห็นแล้ว
เขาเห็นว่าจะว่าน้องกระแตก็ยังมีสิทธิ์ได้
แล้วผมเอากระเบนก็มีสิทธิ์
กับกับแม่น
ฮ่า
น่ะเจ้าเจ้าว่า
กับ
แต่แม่ไปเว้านี่มันสิผิดหยังแม่เว้าว่าน้องกระแตมีสิทธิ์ชื่อมันผิดหยัง
บ่มีสิทธิ์
แล้วแต่เจ้าไปบอกไล่ว่าสบุญมานั่นสิเป็นของกระแตคนเดียวบ่สิบ่จะเว้า
เว้าดีไหนหั่นนะ
อ้าว
สิบ่
ก็เว้านั่นแล้วมันยังมีสิทธิ์อยู่ได้แต่นะเบาเตียงเว้านะมึงแนวใดนี่ก็เว้าไปสิอีหลี
ฮาน อืม
เออ
ให้เว้าแนวใดซะ
พอพอสักได้แล้ว เมียบอกไรเหาะหูเขาเอ้ยน้องเขาจะแย่เขาจะคิดนอนให้เป็นเรื่องใหญ่อีก
เออ
อืม
เอ้ยน้องเขาหับหู้เวิดมีอะไรมาอยู่เฮือนนี่ว่าให้มา
ยาโลด เจ้าบอกว่า ได้ก็เอาบ่ได้ยาเจ้าก็บอกว่าบัก
เออ
อยู่
ไรนี่เอารถไปแก่เอารถมาโลด
ก็เว่าชุม
ว่าได้ไร
บักไรนี่
เจ้าชุมเจ้านั่นแบบว่าว่าง่ายๆว่าคือว่าน้องไล่เอาเมียมาแล้วอยากให้ขึ้นชิดกับไล่เลยแม่นบ่
บ่แม่นมีสิทธิ์คอยบ่คอยบ่คอยบ่ให้มีสิทธิ์
มันบ่แม่นพังคักๆแม่คอยเว้าอยู่คอยบ่ได้หวังมันสิขายเฮือนอันนั้นมันมานำผัวมันเฮือนแม่บ่มีคนอยู่
อีนั่น เออ ก็บ่เตียงก็
บ่
เดี๋ยวนี้ฮะ
บ่ให้ขึ้นอยู่อยู่ตะกี้ก็จะคอยอยู่
ชุมเฮาก็บ่ได้เว้าว่า
แม่มันอยู่
พี่
น้องเพิ่นมี
เฮา
กรุงเทพพุ่น
สิ
แลๆชุมเฮาว่าว่าว่าอันเมียไล่น่ะบ่ได้มีสิทธิ์อยู่สิทธิ์หยังอยู่นำหั่นน่ะ
เอ้า
เฮาก็บ่ได้เว้า
บ่แล้วเจ้าว่าว่าเมียมันบ่มีสิทธิ์ก็บ่อยากให้
บ่ได้เว้าบ่ค่ะ
ตุกเคยได้ยิน
เว้า
บ่เว้าได้เจ้าเคยเว้ามื้อนั้นก็ยังนั่งบุญเว้าว่าเออ
เอื้อยเว้าบ่ตุก
บ่แม่น
คือเมียน้องไรมาอยู่นี่ก็บ่ได้มีสิทธิ์ได้หันแม่ก็เว้าว่าบ่ได้หวังว่ามีสิทธิ์ขาย
บ่มีสิทธิ์ก็คือบ่มีสิทธิ์ที่ว่าตรง
มาอยู่ซื่อๆ
บ่บ่บ่ตรงนี้
ตอนที่อันเพิ่นเฮ็ดให้น่ะเพิ่
นี่
อืม
มันบ่ยากบ่ชิดดอกอีนี่
นบ่ได้เฮ็ดให้กับนี้
เอา
บ่มัน
บ่
อืม
อยู่ในผัวซื่อ
ได้มีสิทธิ์แล้วมาอยู่ซื่อแล้ว
เออก็แบบ
ๆบ่
เออเฮาก็
ว่า
เพื่อนจะอาได้สั่น
เว้าอะ
เออ
เพื่อนจะอาได้คือมีคนมาอยู่
เอา เอา เอา
มันมีสิทธิ์บอก
เอาอันนั้นคือผู้ใหญ่เพิ่นมอบสิทธิ์ให้แล้ว
ผู้ใหญ่เพิ่นมอบให้เราอันนั้นน่ะ
คือผู้ใหญ่เพิ่นสั่งนั่น
อันนี้ก็ท่าผู้ใหญ่เพิ่นมอบให้เพิ่นมอบจึงมาอยู่ได้เมียน้องไรน่ะคันท่าแบบสั้นก็ท่าแบบสั้นก็ได้บอกเพิ่น
บ่แม่นว่าสัน บ่แม่นว่าสัน
อ่ะ
จังว่าจะฮู้อ่ะ
เพิ่นให้อยู
<laughs> ยิ่งว่ายิ่งเข้าใจยากว่าอธิบายอะไรทั้งพ่อกับแม่เราก็บ่เข้าใจ
่ เออ
อืม
แต่
ฮะ
เพิ่นให้อยู่แต่
ว่า
อืม
ว่ามัน
บ่ให้อยู่บ่สิเว้าหยังบ่มีสิทธิ์
มีแต่ว่ายาใช้สบุญแต่มีมีแต่ว่ามือได้คือคนเว้านี่แหละบ่มันแล้วเนาะ
บ่มีสิทธิ์มันก็แนว
อืม
มือได้พวกเจ้าสิลงมาแหละเขาจะเอาเฒ่าเอาแก่มา
นั้นแล้วคือบ่อยู่บ่ได้เลยบ่มีสิทธิ์เนาะ
แล้วเฮาสิเว้าคำเดียวก่อนเฮาสิจบคลิป
เออ
ผู้ใหญ่เพิ่นว่าจังใดเฮาก็ตามเพิ่นถ้าผู้ใหญ่เพิ่นหยุดเฮา
เออ
แม่น
ก็หยุดนำตามเพิ่นเด้อ
เออบ่ได้คนก็บ่เอาบ่รถบ่
เรื่องตัวนี้ เออถ้าผู้ใหญ่เพิ่นว่าเออมาแบ่งเฮาก็จังมาถ้าผู้ใหญ่เพิ่นบ่บ่ให้มาแบ่งเฮาแต่ว่าเฮามาตามผู้ใหญ่
เออ เออ ต้อง
เฮาผู้ใหญ่เพิ่นบอก
เขาก็ฮู้อยู่ว่า ถ้าว่าพวกนั้นบ่สั่งพวกเจ้าพวกเจ้าก็บ่เข้ามาดอก
อืม
แม่นกันนั่นแหละ
เขาก็
แต่ผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้ใจล้ำเพิ่นก็เป็นธรรมเป็นกลาง
เพิ่น เออก็เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าอันบ่ให้เมียน้องไรน่ะอยู่หรอก
อืม
เอาไปว่ามามันจะละอันไหนเนี่ยมันจะลามอยู่
เออ
แต่นั่นแหละมัน
ฮอดอยู่คอยมันยากซะจะหน่อยเขาเลยว่า มื้อนั้นเขาสิเอารถมีแกเครื่องบังไลลงมาเฮือนมันถูกยาวไป
อ่ะแกดูบ่แกก็ชุดได้แต่เจ้าเฮาก็บ่ได้เว้าอ่ะนะเออ
ก็ชุดแล้วแต่ ทางชุมเจ้าเด้อตัวนี้น่ะ
มันซอ
อืม
เฮาเฮาบ่ได้อันนั้นได้นี่
ซอมือได้ยินสามมือได้ยินจะยาก
เฮาก็บ่ได้ว่าว่ามันหอยน้องได้หรือบ่ให้เมียได้อยู่
คือ เฮามานี่ก็บ่ได้แม่นสิว่านั่นบ่ได้ตั้ง
มันซอของบาตรงนี้เลยมันยาก
ใจเข้ามาแบบอันนั้นได้
อืม
เข้ามาแวะเด็ดน้ำน้องตุ๊กว่าจุมเจ้า
แกบ่แก้ก็ยา
ลาลา
มาว่าถาม
หามือเข้ามาพุ่นสิแก้
อือบ่
อืม
ข้าวแก้ไปใส่ทำอะไรมันหนีไป
เอ้ยกาด
ก็ชุดแล้วเด้อแม่เด้อบ่บ่มี
ใส่
อืม
รถบ่เฮาสิขึ้นไปแก้ให้
เออโทษ
อย่าลืมไหน
เออ
อย่าลืมว่าชุมเจ้ามาแต่ชุมเจ้าได้
อืม แบบไร
ต้อง ต้องให้โอกาสคอยเอาการจะตั้งมานั่งได้ชุมเจ้าจะ
เอ
ได้มาได้เออบ่ให้ได้ว่าสองต่อคอยกับเจ้านี่
อ บ่บ่บ่
เออบ่
เออชุมเจ้ากับสอง
บ่บ่
อันแล้วแต่
ผัวเมีย
อืมฮึฮึ
เจ้าสิเอาทั้งเขตทั้งเมืองทั้งแขกมาก็แล้วแต่ตัวนั้นน่ะ
เออคอยกับสองผัวเมีย ให้เพิ่น
เออ
ดีไรให้ไรให้เพิ่นได้ยินนำเขาเพิ่นสิติบ่คอยว่าโอ้มาสัมภาษณ์มามีเรื่องมีรายมากก็การจะตั้งบ่ผู้เนาะมีแต่พระเจ้าบอก
โดย อืม โดย
เขาก็สิปัดทิ้งทำกันนี้
อ่าถ้าฮอดมื้อนั้นเสียให้
เออ
อันเพิ่นมาเบิดทุกคนหั้นแหละแต่ว่า
อืม
ขึ้นกับผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ
อ๋อ
แต่เขาเว้ากับเจ้านี่หลายเทื่อแล้วแต่จุมเจ้ากับเว้าคือ
มันก็
เว้า
สิเข้าใจบ่
สิบ่จบ
คือคือสิเข้าใจหั่นบ่
เข้าใจ
อ๋อ
เข้าใจหั่นนะมันแหละ
คือในมื้อนี้เฮามาก็บ่ได้เกี่ยวกับดินกับเพื่อนเฮามาหาน้องเพิ่นชุมเจ้าน่ะ
แต่จริงบ่ได้มาเฮาบ่ได้มาเว้าเรื่องดินเรื่อง
บ่
อืม
เฮือนนะแต่แต่เจ้ามาบัดถามจบจบ
บ่แม่นมาเว้าเรื่องเรื่องแต่ว่าข่อยหันทวนคืนซื่อๆมื้อนี้หั้นนะ
ชุมเจ้าขี่รถมาเห็นชุมเฮายังว่าย้านก่อนได้
เออแล้วก็มาแล้วก็ก็ขึ้นเสียงแค่เฮาบุงบังบุงบังเลยมันก็บ่แม่นนะ
บ่ได้ย่านแล้วย่านเนี้ยคำบ่พิษ
ย้านเลย
พิษที่ย่านอยู่คำบ่พิษบ่ได้ย่านนะ
บ่ย่านแหละเราสบาย
ก็นั่นแหละแต่ว่า
เออ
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 มาเฮามา
ทำบ่ได้พิษเสีย
มาเวเล่นนำบ่ได้
บ่มาคำอำนาจ
งย่าน
บ่
นี่อยู่ไสก็มีค่าจะตั้งมันบ่ย่านแม่น
อืม
บ่ได้ย่านง่ายเลย
บ่ย่านเลย
มา
เออ
มาไปเล่นมาไปอย่างนั้นบ่ได้บ่มาหลดมา
บ่
มาถาม
บ่แม่นว่าให้ว่าเครียดอันนี้ก็คือกันเนาะ
ขึ้นเสียงปุ้งปังปุ้งปังให้กันน่ะเนาะ
ก็ที่ถามนั้นได้ยินอีตุ๊กเว้ามันเข้าใจหรือบ่เข้าใจก็บ่ฮู้แม่นบ่อีตุ๊ก
เอ้พวกเจ้ามาแล้ว ทวนคืนอืม
มึงว่าว่าอีเตชิมาเชียร์เองแม่นบ่ อ่านพ่อก็เลยถามกับแม่นี่บ่ฮู้จักสิจัง
อ่า
อ้าวแต่ชุม
ถาม ว่ามื้อใดเตมาเชียร์
มื้อใด มื้อใดจังมาหั่นนะ
นี่
อืมแต่บ่บ่บัดนี้เฮาบัดบ่ฮู้แต่ชุมเจ้ามาถามว่าชุมเจ้าบ่สิเสียเรื่องกับอันของกระแตเฮาก็ว่างงบัดนี้
อันนั้นบ่ฮู้เด้อ เฮาบ่ได้ฮู้ เออ
เขาก็ได้ยินเท่านั้นมาว่าอ๋อเขามึงเขาว่าสิมาเสียนี่แล้วกูสิบอกเขาบอกแกรอท่าไดเขาก็
เออ อืม
ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิมาเชียร์ให้เอ้ยกระแต
บอกซ้ำซื่อ เออ
คือคือทางอัน
อืม
และมือใด
สบุญมาถามมานั่นก็ของแนวถามว่า
อันนะสบุญเรื่องมัน
เฮาก็บ่ฮู้ตัวนั้น
ผู้ใหญ่เพิ่นอยากฮู้สิดอก
น่ะ
เออชุมเจ้าถามเฮาเฮาก็ว่าตามที่เฮาเว้าในคลิปนั่นแหล้ว
เออ
อ๋อ
เนาะ
ว่ามือใดมันสิมามันสิมาแล้วให้บอกก่อนล่วงหน้า
อืม
อันนั้นก็บ่ฮู้เด้อเฮาบ่ฮู้ได
แน่
อืม
แต่มันมีตุ๊กเว้าเนาะ
นอกกระแตบ่ได้บอกเฮาว่าเราสิมา
แต่เฮาก็บ่ได้มีเพศน้องกระเตซะ
คอย คอยก็หลังจากเขาได้ยินเขาก็ไปบอกให้ในโฮมเพิ่นเนาะเดี๋ยวนี้หั่น
อืม
บ่พาจี้เฮาเด้อ
มือใดเพิ่นได้มาได้จังบอก
หมู่ปู่ไอ้น้องเอ้ยเขาได้ยินแล้วเขาว่าว่าเดี๋ยวนี้หั่น
เว้า
อีแต่นี่จะเอาเงินมาซื้อหมูกับเงินมามอบให้ เป็นการผิดของเออมื้อใดเฮงนี่บ่ยกจักแล้วตัวว่า
กระแตเว้าน้ำตุกหันเฮาบ่ฮู้
เออแต่
มีแต่
อ๋อ
ว่า
เฮาว่ามาถามชุมเจ้าว่าผู้ใหญ่มาถามว่า
มีแต่สมมุติว่าเฮ็ดที่ใดน้องก้ระแตสิได้เข้ามา
ไอ
นี่เขา
แม่มีแต่
ซื่อ
บอกว่า
เฮาถามแต่เฮาบ่ได้ว่า
อีแต่สิมาเสียแล้วบ่ให้บ่ให้มันที่เผา
อืม
เขารับแล้วเขาเขาว่าอย่างนั้น
บ่แม่นว่าเฮาสิมาเสียให้น้องเพิ่น
บ่เกี่ยวเรื่องอีแต่นั้นว่าเชียร์หมูหรือบ่เชียร์หมูก็บ่เกี่ยวเรื่องมาน่ะ
อืม
อืม
บ่แม่นเพิ่นเว้าเรื่องนั้น เพิ่นเว้าเรื่องเฮ็ดต่างหาก
เออแล้วก็เฮาก็บ่ฮู้ตอนนะ
ๆเออก็นั่นแหละเฮาก็บ่ฮู้
ก็คือเฮ็ด
อืม
ดอกตอนเรื่องเฮ็ดเรื่องของบ้านเพิ่นก็
นั่นดอก
ป้าป้าป้าซะป้า
มาอย่างมาก็มาค่ะว่า
ป้า ป้าป้ามานี่เนาะยิ่งเบ้ายิ่งงงยิ่งอู้บ่จักได้ไรป้าลุงเอ้ย
โอ้สาสิอธิบายให้เข้าใจ
เออ อัดสิเนาะเฮาอยากให้ว่าเนาะเข้าใจแต่เราบ่เข้าใจเนาะ ว่าเฮานี่อยากเอามาอยากเข้ามาอยากให้กระแตคนเดียวแต่เฮาบ่เคยเว้านะว่าแต่ เอฟ ซี ก็เคยติดตามคลิปเฮาเนาะ แต่ทั้งเฮาก็บ่ต้องมีเข้ามานี่บ่เคยว่าว่าเออดินตอนนี้เป็นของกระแตคนเดียว แต่ไล่กับเมียบ่มีสิทธิ์อยู่ทั้งสบุญก็บ่เคยเว้า แต่เรามาเมื่อกี้นี่เห็นเอานางกับน้องตุ๊ก เราเห็นชีหน้าแบบบ่พอใจว่าเฮาสิมาเอาดินเอารอน
มาแล้วก็มาหยัง
มาหยังวะ
เออมาถามมา
เอ้า สอันสบุญสบายดีแล้วก็บ่อยากสบายดีบัดนี้ ได้ถามว่าเออเป็นจังไดมาเว้าสู่ฟังดูว่าจบแล้วบ่วะคือบ่เอาไผมานำแน่เอาเอาไผมาเฮาบ่ได้ว่าว่าสิมาไอ หาเรื่องหาราวหรือว่าจะมาเว้าเรื่องนี้เนาะคือทางเฮานี่ สิเข้าไปหาน้องตุ๊กแต่ทักหาน้องตุ๊กน้องตุ๊กว่าอยู่เฮือนปู่เฮือนย่าแต่ทางสบุญก็ได้เข้ามาดิ่นน้ำน้องเพิ่นอยู่นี่ พอมาเผาเพื่อนในปู่ให้ย่าว่าปู่ย่าก็บ่อยู่เออเฮาก็ได้ว่าเออไปเข้าไปดิน้ำน้องอยู่นี่ก็ได้ ป่านนี้พอทั้งปู่กับย่ามาคนละเรื่องเลยป่านนี้ บอกคนละเพียนผีเป็นเพจไปเลยป่านนี้พูนพายเลย ลำพระลำจัวว่าสบุญจะเอาหมูมาให้กินเมื่อไหร่เอาเงินมาให้เมื่อไหร่เอาเขาว่าตอนไหนว่าเขาจะเอาเอาเงินเอาหมูมาให้เพิ่น ไม่ได้ว่ากระแตว่ากับตุ๊กเอากระแตว่ากับตุ๊กเขากับบ่ฮู้ว่ากระแตว่ากับตุ๊กว่าว่าอันใดเพราะว่าเขาก็บ่ได้คุยกับน้องกระแตตั้งแต่มื้อนั้นเนาะ พอเขาก็บ่มีเฟซน้องเพิ่นอีกแต่ว่า แต่เรื่องว่ากระแตจาแต่ปาก สิมาลงเสียงจะเฮาหยังเขาก็บ่ฮู้ชุมเจ้าอันสมควรที่ว่าน้องเพิ่นจาแต่ปากก็มี
แม่น อาจสิเว้าแบบซี้ได้
เป็น เออ
เออ
น้องก็อยู่ๆแต่ทางไลน์ก็โทรไปโวยวายใส่น้องน้องก็สิเว้าว่าเออ เบ้าบ่จบบ่จะจะเตะปากกันก็เฮาก็ขออนุญาตเบ้าบ่สุภาพเนาะ ก็สิไปเว้าแบบนี้แหละน้องก็อดบ่ได้น้องอาจสิเว้าบัดนี้เฮาก็บ่ฮู้ แต่สิมาขึ้นเสียงกับเฮานี่มันเป็นไปบ่ได้เฮาบ่ได้ฮู้เรื่องราว
เออ สิมาลงใส่เฮา
แล้วว่าเอออยากให้มันจบถ้าบ่อยากถ้าบ่ไล่ก็บ่เอาว่าดินตอนนี้แต่เฮาก็บ่เคยเว้าชุมเจ้าเว้าเองเด้อว่าสบุญก็เว้าเลยเมื่อกี้นี่ว่า เจ้าเว้าเองเจ้าเด้อพ่อเด้อว่าเจ้าสิบ่เอาดินตอนนี้ว่าเออเพิ่นน่ะมันยุ่งมันยากก็สิให้กระแตบ่เลยบ่เอา ไล่บ่ได้อยากเอาว่ะไล่บ่อยากยุ่งยาก อันนี้ทางผู้ใหญ่เฮาก็ยังบ่ได้ว่าปานนั้นเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้จะยืดใจลำหรือว่า เบ้าแบบนั้น
แล้วก็เฮาเข้ามานี่ก็บ่ได้
อืม
ว่าเข้าไปเรื่องดินเรื่องบ้านซำนะ
มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวกับตัวนี้เลยมื้อนี้
มันนี่นะ เข้าไปเล่นเข้าไปเล่นน้ำในนั่น
เขาขึ้นมาทางนี้ได้แวะดิน แวะดินน้ำน้องตุ๊ก ตามเคยของเฮาอะไรเนาะ กับบ่คิดว่าเพิ่นมาได้สิเว้าบ่คุมไฟเว้าลำพะลำจั่วทั้งผัวทั้งเมียถ้าว่าผัวเว้าเมียเลอะก็ใครอยู่อันนี้เออ
ไปน้ำกันเลย
ไปน้ำกันเลยปลาลุงเลย
บ่มีไผเบรกไผเลยบ้านนี้
เฮาขอโทษผู้ใหญ่เว้าเฮาก็ จักจังไดนะปลาลุงเลย คือผู้ใหญ่เพิ่นก็คือสิพูดดีแหละเว้าง่ายว่าอยากเว้าอยากเอาเอาชนะอย่างเดียวนะ รับพระลำจั่วไปเลยบัดนี้ ว่าเพิ่นอยากให้มันจบไวๆนี่เพิ่นว่าจบแนวใดก็เอาขึ้นกับผู้ใหญ่เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่า เว้าตรงๆเลยพ่อพี่น้องเลยผู้ใหญ่ว่าอยากให้ทั้ง น้องไล่กับเมียนี่อยู่ไปเลยดินตอนนี้กับนี่ แล้วกระแตบ่อยากอยู่ได้ให้กระแตมาโอนชื่อตุกไว้ ผู้ใหญ่เพิ่นเว้าแบบนี้
อย่างน้อยก็ทั้งทั้งทั้งฟังน้องกระแตนี่ก็มีมีส่วนร่วมนำแน่เนาะ
แม่น
อันนี้สิบ่ให้มีแบบ
สิพร้อมให้ไล่เลยกับมันเป็นไปบ่ได้นะ
เบิดสิทธิ์เลยก็ มันก็เป็นไปมันก็คือเอาเปรียบทั้งน้องกระแตกันไปนะ
เพราะว่า โดยเพราะว่าทั้งน้องตุ๊กกับน้องน้องตุ๊กหันก็อยู่หันตลอดนะถ้าทายว่ากระแตบ่อยากอยู่สมมุติเอิ้นทั้งเอื้อยแล้วเว้าเนาะ กระแตบ่อยากอยู่ได้ให้แต่กระแตน่ะมามอบมามอบซื้อ หรือว่ามาเอาซื้อตุ๊กเขาไว้ เวลาเป็นอย่างมามันก็ง่ายเพิ่นว่าเนาะ
เอออย่างน้อยเขาก็มีสิทธิ์ขึ้น
กับเพิ่น แม่น แต่วันนี้ก็ทั้งพ่อกับแม่เพิ่นคือสบุญมามื้อนั้นนางเว้ากับเราก็คือเว้าได้คลิปเป็นไหนป้าดงเลย หลังจากที่สบุญเมื่อเนาะ บ่ฮู้ว่าไปไปบอกลูกจังใดลูกก็โทรไปโวยวายที่สบุญบัดนี้ทางน้องไล่
เขายังบ่ได้บอกจะคำ
แต่สบุญก็
วางปุดเลย
เออ สบุญก็ยังบ่ได้เว้าในคลิปเลยตอนนี้เพราะว่าเออปล่อยไปน้องก็อันสิอยากแบบอยากให้พ่อแม่เว้าแนวแบบไรนะเฮาก็บ่ฮู้วันนี้มาถามว่าเจ้าเว้าแบบไรก็น้องไได้เว้าดีบ่เพิ่นก็ว่าได้เว้าดีเว้าว่า
ก็แบบนี้แล้วบ่
เว้าแบบนี้แล้วว่าว่าว่าสบุญสิเอาดินนี่ให้กระเตมีสิทธิ์คนเดียว
เออ
และเฮาเว้าตอนใดหั่นนะป้าดงเลยเว้าแล้วก็ โอ้ยหากินน้ำเย็นๆไงบ้านนี้
อืม
ศูนย์นะศูนย์วันนะคำเว่าของเราหรอกพ่อแม่พี่น้องเลยทางมาย่านว่าบ่บ่ได้ย่านแต่ว่าเบ้าไปแต่ ยิ่งงุ้งยิ่งแบบ
บ่ย่านเนาะเฮาสิย่านหยังเฮาบ่ได้ว่าสิไป
อืม เฮาบ่ได้ผิดหยังเนาะ
แบกไปแบงไปบิไปแบงอันดินตอนนั้นอยู่แล้ว
อืมแต่เฮาเข้ามาแต่ละเทื่อก็
เฮามีแต่ว่าอยากให้เพื่อว่าให้เข้าใจกัน ให้บ่ให้ไผกินเปรียบไผ
บ่นะเฮาเข้ามาเทื่อเฮาก็เว้ากับเมียน้องได้มื้อนั้นเฮาก็เว้ากับเจือ แต่จะไปเว้ากันแบบไรเนาะ เฮาก็ยังงงอยู่ โอ้ยปลาลุงเอ้ยป้าสำหรับคลิปนี้เบ้าแล้วกับเมื่อยไว้พี่น้องเอ้ยเบ้าแล้วกับไปก่อน จังได้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวซีซอยเข้ามาคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้เด้อว่าสบุญเบ้าไปถืกหรือผิดเนาะโดยหรือว่าทางปู่กับย่าของน้องตุ๊กเบ้าถืกบ่ ที่สบุญเบ้าไปสบุญได้เบ้าดีบ่ได้เบิ่งในคลิปสบุญอยู่บ่เนาะ โดยกะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เด้อปลาลุงเอ้ยเนาะโดย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเด้อ